สวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็วันที่ เท่าไหร่เอ่ย วันที่ 4 มีนา 2565 ในวันที่ราคาน้ำมันในวันนี้ ประมาณ 38 กว่าๆน่าจะถึง 40 ในอีกไม่กี่วัน ข้างหน้านี้ แล้วก็มาพร้อมกับอากาศที่ร้อนระอุ สุดยอดแห่งความร้อนเลยนี่ อาจารย์นั่งอยู่นี่ก็รู้สึกร้อนมาก รู้สึกว่าถ้าเปิดพัดลมนี่ก็ เหมือนกับว่ามันทนไม่ไหว ต้องไปอยู่ห้องแอร์สักหน่อยถึงจะดี มันก็บ่งบอกถึงว่าโลกของเราเนี่ยมันร้อนระอุขึ้น ร้อนระอุด้วยอากาศ เพราะว่า มันมีสารพิษสารเคมี เยอะ ทำให้อะไรโอโซนมันลดลง ไหนจะ PM 2.5 อีก มันมีแต่มลพิษไปหมด มีสิ่งที่มันทำลายสภาพอากาศ ทำลายชั้นโอโซนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ยังจะมีสงคราม ที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ก็เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็รบกันไปแล้วเนี่ย รัสเซียก็ถล่มยูเครน ทุกวันถล่มมาแล้วประมาณ7วันมั้งถ้าใครติดตามข่าว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ทำอะไรกันแล้วเนี่ย ช่วงนี้เขาก็จะอยู่เงียบๆ ซึ่งเป็นผลดี ต่อพวกเราทั้งหลายที่ มี จิตใจที่ เบื่อหน่ายกับเรื่องเหล่านี้ ก็เป็นโอกาสของพวกเราที่จะได้ บำเพ็ญเพียรจิตใจ เนี่ยถ้าเราลองพิจารณาดูแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรดีเลยบนโลกนี้ โลกก็ร้อน เดี๋ยวก็มีสงครามเนี่ย ถ้าเกิดยิงนิวเคลียร์กันขึ้นมาเนี่ยก็ ไม่รู้สภาพจะเป็นยังไง โลกนี้ตั้งอยู่ด้วยความไม่แน่ไม่นอน ไม่มีความ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีความแน่นอน แล้วก็ไม่มีความยุติธรรมด้วย แล้วดูได้รบกันเพราะอะไร ยังไม่รู้เลย ด้วยผลประโยชน์ ซึ่งคนภายนอกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผลประโยชน์คืออะไร คน ชาวโลกเขาก็ประณามรัสเซียว่า อะไรอะ ไร้ความปราณี อะไรประมาณนี้ ก็เพราะว่าอะไรอะอยู่ดีๆก็ไปถล่มเขาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่มีเหตุไม่มีผลใช่ไหม แต่มันก็อาจจะมีลึกๆอะไรของเขาอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ทางการค้าอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันก็เป็นเรื่องไกลตัว มันเป็นเรื่องประเทศอื่น ซึ่งเราก็ไม่รู้ แต่ว่าในประเทศของเรานี้ก็ยังไม่ยุติธรรมเลยเนี่ย ในกรณีคดีของดารานะ ดาราน้องแตงโม ซึ่งตอนนี้ก็หาความยุติธรรมไม่ได้ ก็ไม่รู้จะเอายังไงกันกับชีวิตนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรดีเลย มาบำเพ็ญเพียรจิตใจกันดีกว่า ให้เรารู้อยู่เนี่ย รู้อยู่ในจิตในใจของเราเนี่ยว่า โลกของเราเนี่ยมันไม่มีความยุติธรรมหรอก มันก็ไม่ได้ จะหาความสุขบนโลกนี้ ไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าสิ่งรอบข้าง ของตัวเราเนี่ย มันเหมือนมันเสื่อมสภาพ มันแปรปรวนไปหมด ให้เรามาหาความสุขรูปแบบใหม่กันดีกว่า เป็นความสุข ที่มาจากตัวเรานี่ มาจากกายกับ มาจากใจของเรา ซึ่งไม่ต้องไปเสียสตังค์ที่ไหน ก็หาได้ในจิตในใจของเรานี้ ทำได้ง่ายๆ ก็เพียงนั่งหลับตา ภาวนา ภาวนาไป ภาวนาไป ปลุกจิตสำนึกที่อยู่ ในตัวของเราเนี่ย ปลุกพลังที่อยู่ในตัวของเราในกายของเราให้มันตื่นขึ้นมา เพื่อจะ เผชิญกับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่จะเกิดขึ้น ในชีวิตของเรา เราจะได้มีกำลัง จิตกำลังใจของเราเนี่ย ต่อสู้ กับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น จิตใจของเราก็จะไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งเหล่านั้น ใครเนี่ยรีบมาฝึกก่อนเนี่ยก็ รีบมาฝึกก่อนก็จะได้เปรียบ ใครฝึกช้าเนี่ยก็จะเสียเปรียบ เพราะวันเวลาเนี่ยก็ไม่รอใคร วันเวลาไม่เคยรอใครวันเวลาเดินไปข้างหน้า แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ดังนั้นเนี่ยเราต้องฝึกฝนจิตใจของเรา ให้เตรียมพร้อมที่จะ เผชิญกับ สิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้น อากาศยังเป็นพิษเลยตอนนี้ ไม่รู้เนี่ยจะอยู่กันไปได้สักเท่าไหร่ ในเมื่ออากาศมันเป็นพิษอย่างเงี้ย มนุษย์ทุกคนก็อยู่ ก็ต้องหายใจก็ต้องใช้อากาศ ในเมื่ออากาศเป็นพิษแล้วพวกเราจะอยู่ยังไง น้ำมันก็แพง คนทำมาค้าขายเนี่ยก็อยู่ลำบาก แล้วก็ค้าขายอะไรเนี่ยก็ลำบาก คนขายก็ขายยากคนซื้อก็ไม่มีตังค์ซื้ออย่างเงี้ย มันมีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยเต็มไปหมด บางคนเนี่ยก็ไปกระโดดตึกตายแล้วเนี่ย เพราะว่าไม่มีตังค์ ถ้าใครเนี่ยที่ยัง มีความเครียดความกดดันเนี่ยก็ขอให้ฟังคลิปนี้ก่อน อาจจะเปลี่ยนใจได้ เรามาค้นหาความสุขที่อยู่ ในกายในใจของเราดีกว่า อย่าไปแสวงหาสิ่งภายนอก แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเนี่ย จะไม่เอาสิ่งภายนอกเลย มันก็ไม่ได้อีก เพราะว่าสิ่งภายนอกเนี่ย มันก็ยังมีปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่เพียงให้เราอย่าไปทุกข์กายทุกข์ใจกับมัน เราก็ใช้ในสิ่งที่มีนั่นแหละ พอใจในสิ่งที่มี ทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ยอมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แต่ให้ดูจิตดูใจของเราเนี่ยว่ามัน หวั่นไหวหรือเปล่า ถ้ามันหวั่นไหวเนี่ย ก็ให้เรารู้ตัว ให้เรารู้สึกตัวของเรา ว่าเรากำลังหวั่นไหวกับเรื่องนี้ ให้เราหมั่นเช็คจิตใจของเรานั่นแหละ ถ้าเรารู้ตัวแล้วเนี่ยว่าจิตใจของเรามันหวั่นไหวเรื่องนั้น ก็ให้เราเนี่ย พิจารณาลงไป ว่าจะไปหวั่นไหวกับมันทำไม มันก็เป็นแค่เรื่องภายนอก ถ้าเราไม่มีเงิน จะไปจ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่มี <laughs> อย่าไปทุกข์เลย ไม่มีก็คือไม่มี บางคนไม่มีเนี่ยก็จะไปดิ้นรนหามาจนได้ ก็มันไม่มี สุดท้ายเราก็ต้องปล่อยไป ปล่อยที่ใจเราก่อน ยอมรับมันไปว่ามันไม่มี มันก็จะมีความสุข แต่การที่จะปล่อยจิตใจของเราเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะใจของเรายังไม่มีสมาธิ ที่เขาบอกกันเนี่ยว่า มันพูดง่าย แต่มันทำยาก มันมีคนเขาสอนเต็มไปหมด พูดง่ายแต่ทำยาก พูดว่าปล่อยวางสิ ปล่อยวาง เครียดทำไม ปล่อยวางสิ พูดง่ายนี่ คนพูดนี่พูดง่าย แต่คนที่กำลัง อะไรมีปัญหาอยู่เงี้ย มันปล่อยวางไม่ได้ ก็ใช่ เพราะว่าปล่อยวางไม่ได้ เพราะว่าใจของ เรานั้นยังไม่มีสมาธิไง ที่จะไปปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ ไม่มีสมาธิ ไม่มีกำลังจิตกำลังใจพอ ที่เราจะไปปล่อยวางเรื่องต่างๆนั้นน่ะ มันทิ้งไม่ลงไง จิตใจของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ เป็นเรื่องแปลกประหลาด ไอ้เรื่องที่มัน ควรที่จะทิ้งเนี่ย มันทิ้งไม่ลง มันจะคอยมาคิดอยู่ตลอด แต่เรื่องที่ควรที่จะจำเนี่ยมันไม่ค่อยจำนะ ลองสังเกตดูมันเป็นอย่างนี้ทุกคนนั่นแหละ ไอ้เรื่องที่ควรจะจำมันดันลืม ไอ้เรื่องที่ดัน ควรที่จะลืมเนี่ยมันก็กลับมาจำ แล้วมันก็จำบ่อยด้วย แล้วมันก็นึกถึงบ่อยด้วย อะไรอย่างนี้ เพราะใจของเรานั้นยังไม่มี สมาธิยังไม่มีกำลังจิต กำลังใจของเรายังไม่พอแล้วก็ต้องมาฝึกฝน ฝึกฝนโดยการนั่งเนี่ยแหละนั่งสมาธิ ถ้านั่งในแบบของเราเนี่ย ก็ นั่งง่ายๆนั่งแบบสบายๆ แล้วก็สวดไปสวดโอมเนี่ยแหละ โอม จริงๆแล้วจะนั่งท่าอะไรก็ได้แล้วแต่ ถนัดจะนั่งท่าสมาธิ หรือจะกางมือออกก็ได้ ก็แล้วแต่ เพราะว่า จริตของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน แต่อาจารย์จะแนะนำให้ กางมือออกไปดีกว่า ถ้าเราเคยเห็นเนี่ยตาม ท่าที่เขานั่งนั่งกันนะ นั่นแหละก็ทำมืออย่างนั้นนั่นแหละ มันเป็นการเปิดพลังของเรา มันเป็นการผ่อนคลาย เปิดพลัง ก็ให้เรานั่งหลังตรงนี่แหละ นั่งหลังตรง เป็นท่าทำสมาธิแบบโยคี ก็ไม่มีอะไรมากสวดโอม มือก็อย่างเงี้ย เขาเรียกว่ามุทรา ก็กางออกสองด้านมันเป็นการเปิดพลัง เปิดจิตเปิดใจของเรานั่นแหละให้มันเปิดออก บางคนไม่ชอบท่าสมาธิ มันเหมือนยังไงอะมันก็แล้วแต่จริตของคนแหละ ก็ให้เราทำเนี่ยแหละสวดโอมไป วันหนึ่ง ก็ตั้งไว้สัก5 นาที10 นาที มันจะได้เพิ่มกำลัง สมาธิของเราเพิ่มกำลังจิตกำลังใจของเรา วันละ5 นาที10 นาทีไปก่อน แล้วก็ให้เรามีสติอยู่กับกายกับใจของเรา ให้สติอยู่กับเสียงเนี่ยให้จิตอยู่กับเสียง เสียงโอมของเราเนี่ย ถ้าใคร ทำงานแบบเครียดๆหรือว่าทำงานที่มัน ใช้ความคิดเยอะๆเนี่ย ก็ลองเอาไป ปฏิบัติดู ลองเอาไปทำดูแล้วก็จะพบว่ามันเนี่ยผ่อนคลาย เป็นเคล็ดลับความผ่อนคลาย ผ่อนคลายจิตใจของเรา ไม่ต้องไปเสียสตางค์กินเหล้าเลย ถ้าใครทำได้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ ก็จะเกิดสมาธิขึ้นในจิตใจของเรา เดี๋ยวไว้จะมาสอนแบบจริงๆจังๆวันนี้ก็ประมาณนี้